การแข่งขันซูเปอร์โบวล์กระตุ้นให้มีการรักษาความปลอดภัยทางอากาศและทางทะเลครั้งใหญ่ในบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโก การแข่งขันซูเปอร์โบวล์ครั้งล่าสุดที่สนามลีวายสเตเดียมได้นำกำลังเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทุกระดับมายังบริเวณอ่าวซานฟรานซิสโกรวมถึงฝูงบินที่ไม่คุ้นเคยซึ่งบินต่ำวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณนั้นเพื่อช่วยรักษาความปลอดภัย การปรากฏตัวของอุปกรณ์ทางทหารจำนวนมากผิดปกติ เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามทั่วทั้งภูมิภาคในการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้คนกว่าหนึ่งล้านคนรวมถึงเหล่าคนดังและบุคคลสำคัญอื่นๆที่คาดว่าจะเข้าร่วมชมการแข่งขันซูเปอร์โบว์หรือปาร์ตี้สุดหรูต่างๆก่อนการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอากาศยานที่ไม่ธรรมดาที่ถูกนำมาใช้ได้แก่เฮลิคอปเตอร์ที่สนับสนุนโดยทีมเหตุฉุกเฉินทางนิวเคลียร์ของกระทรวงพลังงานซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับรังสีโดยพบเห็นเฮลิคอปเตอร์ลำนี้บินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณหนึ่งร้อยฟุตหรือบางพื้นที่ในซานฟรานซิสโก นอกเหนือจากการตรวจจับนิวเคลียร์แล้วระบบความมั่นคงแห่งชาติจะมีแผนที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์ขนส่งและเฝ้าระวังเพื่อสนับสนุนทีมยุทธวิธีและเป็นดวงตาบนท้องฟ้าตามความจำเป็น จากสนามบินแห่งหนึ่งในเขตเบย์แอเรียที่ไม่เปิดเผยชื่อหน่วยปฏิบัติการทางอากาศและทางทะเลวางแผนที่จะนำเครื่องบิน Airbus แอร์ พี เอ มาใช้งานเฮลิคอปเตอร์ Airbus ที่บินได้อย่างราบรื่นนั้นติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับอินฟราเรดและเฝ้าระวังภาพวิดีโอในระหว่างการฝึกบินโดยมีลูกเรือสองคนสำนักข่าวรอยเตอร์ระบุได้ว่าพนักงานคนหนึ่งภายในสนามกีฬาซูเปอร์โบว์สวมรองเท้าแบรนด์ใดขณะที่เฮลิคอปเตอร์บินวนอยู่เหนือพื้นที่มากกว่าสองร้อยฟุตในความสูง เราได้ให้การบริการด้านการสอดแนมการลาดตระเวนและการรักษาความปลอดภัยทางอากาศรอบๆการแข่งขันซูเปอร์โบว์และสถานที่จัดงานต่างๆในวันอาทิตย์นอกเหนือจากการควบคุมฝูงชนแล้วหน่วยงานดังกล่าวก็จะบังคับใช้มาตรการห้ามบินรอบสนามกีฬาด้วย ส่วนหนึ่งของความซับซ้อนสำหรับหน่วยงานสามสิบห้าแห่งที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัยนั่นก็คือสนามกีฬาลีวายสเตเดียมตั้งอยู่ในเมืองซานตาคลาราซึ่งอยู่ห่างจากซานฟรานซิสโกไปทางใต้ห้าสิบไมล์หรือแปดสิบกิโลเมตรซึ่งเป็นสถานที่จัดกิจกรรมส่วนใหญ่ก่อนการแข่งขัน สนามกีฬาลีวายตั้งอยู่ในบริเวณแผ่นดินแต่เนื่องจากความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากอ่าวซานฟรานซิสโกและมีการจัดกิจกรรมต่างๆตามแนวชายฝั่งของซานฟรานซิสโกหน่วยยามฝั่งสหรัฐจึงได้เพิ่มพลประจำการมากขึ้น ยามฝั่งกล่าวในการให้สัมภาษณ์ว่าหน่วยทางทะเลคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือสำราญมากขึ้นในบริเวณอ่าวและอาจมีเรือสำราญขนาดใหญ่สองลำเดินทางมาถึงในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย ด้วยการแสดงตนอย่างชัดเจนมากขึ้นเราหวังว่าจะสามารถยับยั้งผู้กระทำความผิดทุกประเภทได้